สวัสดีครับ ช่างเปาเล่าเรื่องรถนะครับ คลิปนี้ช่างเปาจะมาเล่าเรื่องไฟสัญลักษณ์ EPS นะครับ Electronic Power Steering เป็นระบบพวงมาลัยไฟฟ้า รถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับ ท้าความไปถึงรถยนต์รุ่นเก่าๆนะครับ จะช่วยผ่อนแรงในการเลี้ยวพวงมาลัยโดยการใช้ปั๊มนะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เพื่อที่จะช่วยผ่อนแรงคนขับ แต่รถยนต์รุ่นใหม่ๆ จะเป็นมอเตอร์นะครับ ช่วยผ่อนแรงนะครับ สัญลักษณ์นี้ก็จะโชว์ขึ้นนะครับ หากความผิดปกติเกิดขึ้นกับระบบพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แต่ก็ยังสามารถที่จะขับรถต่อไปได้นะครับ อาการข้างเคียงก็คือพวงมาลัยจะหนืดหนักนะครับ ไม่ถึงกับล็อกนะครับ ยังหมุนพวงมาลัยได้ แต่ผู้ขับขี่ต้องออกแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อนำรถขับต่อไปยังศูนย์บริการหรืออู่นะครับ เพื่อตรวจเช็คสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าหากเป็นประโยชน์ก็ขอให้ท่านติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่างเปาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ